ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ สรยุทธ์จับโป๊ะ นาทีน้องชมพู่โดนอุดปาก เส้นผมร่วงในรถ พิรุธเพียบ จับโป๊ะลุงพล พบในปากน้องชมพู่มีร่องรอยคล้ายโดนอุดปาก คาด ผู้ต้องหาคิดว่าน้องตาย ทั้งที่จริงยังไม่ตาย ทั้งนี้คุณออยนักข่าวช่อง3ที่ลงพื้นที่ตั้งแต่มีข่าวได้ออกมาเปิดเผยกับคุณสรยุทธ์ ถึงคดีนี้ว่าหลักฐานหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้ก็คือตำรวจพบว่า ในปากของน้องชมพู่มีรอยช้ำ เหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ ในตอนที่น้องหายตัวไปนั้นคาดว่าน้องจะโดน เอามือปิดปากจนหมดสติแต่น้องไม่ได้เสียชีวิตในทันที ผู้ต้องหา เลยอาจจะตกใจ เลยมีการเอาน้องไปไว้ในกอไผ่ก่อน แล้วลุงพลไปส่งพระแต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็น เป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้น ตอนนั้นผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องเสียชีวิตไปแล้วแต่จริงๆแล้วน้องชมพู่ ยังไม่เสียชีวิตแต่กำลังร่อแร่ไม่มีแรงเพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวไปหนึ่งคำ และกินน้ำไปนิดหน่อยจากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟเพื่ออำพรางศพโดยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้า เอาไปวางกระจายกันเรื่องนี้มีพิรุธคือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้ และหากพยายามถอดเองก็จะพันกันแต่เสื้อผ้าถูกถอดออกมาอย่างเรียบร้อย และ รองเท้าก็วางเอาไว้เรียบร้อย 91 อยู่ข้างหน้า 91 อยู่ข้างหลังตอนตามหาน้องชมพู่ไม่มีใครเห็นลุงพลเห็นอีกทีคือออกมาจากภูเหล็กไฟ หลังจากที่ลุงพลบอกว่าตนไปรับส่งพระแล้ว ลุงพลก็กลับมาที่บ้านในตอนนั้นมีข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไป จึงมีการตามหาในหมู่บ้านแต่ยังไม่มีการขึ้นไปหาที่ภูเหล็กไฟเพราะน้องตัวเล็ก คิดว่าไม่น่าเดินขึ้นไป ได้บนนั้น การตามหาแบ่งเป็นฝ่ายหญิงและฝ่ายชายแต่ในกลุ่ม ผู้ชายที่ตามหาไม่มีใครเห็นลุงพล และมาเห็นลุงพลอีกทีคือบริเวณทางลงภูเหล็กไฟวงเล็บคนที่เห็นคือเจ๊บุญมาในท่าทางเหม่อลอย ไม่ทักทายใครเหมือนคนไม่มีสติและเกิดคำถามว่าทำไมลุงพลถึงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนั้น ชาวบ้านก็หาจนมืดและประสาน ตามหมู่บ้านอื่นๆก็ไม่เจอ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ความจริงค่อยๆปรากฏคดีน้องชมพู่ จากที่สังคมสงสัยพ่อแม่น้องชมพู่ในหลายๆประเด็นที่นายชัยพลวิภาเคยออกสื่อว่าทำไมแม่นั้นรีบเผาน้องชมพู่ทั้งๆที่คดียังไม่สิ้นสุด และยังจับคนร้ายไม่ได้ วันนี้มีคลิป จากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้นำมาลงเอาไว้ สาเหตุที่พ่อแม่เผาน้องชมพู่โดยผู้ใช้ Facebook รายนี้ระบุว่า นี่เป็นคลิปที่แม่ ถามขออนุญาต ผู้การมุกดาหารว่า ฌาปนกิจศพน้องได้ไหม ซึ่งตำรวจ ได้อนุญาตว่าทำได้ ซึ่งหลังจากนั้นลุงพล ก็สัมภาษณ์สื่อหลายครั้ง สงสัยทำไมรีบเผาศพน้องจนทำให้โลกโซเชียลถล่มพ่อและแม่น้องชมพู่อย่างหนัก ในกรณีนี้อีกอย่างตำรวจพถ.กับแพทย์นิติเวช คงเก็บหลักฐานในร่างน้องทั้งหมดไว้แล้วจึงอนุญาตให้ฌาปนกิจศพได้ชี้ให้เห็นว่าพ่อแม่น้องชมพู่ร่วมมือกับตำรวจอย่างดีตลอดมาจากภาพ คุณแม่ถามว่าฌาปนกิจน้องได้เลยไหมตำรวจก็ตอบคุณแม่ว่า น่าจะได้กำหนดแล้วเพราะไม่มีอะไรแล้วคุณแม่ถึงได้ทำการเผาน้อง นี่คือประเด็นที่สังคมยังคงสงสัยว่าทำไมเผาเร็ว ตำรวจอนุญาตให้เผาได้แม่ไม่ได้รีบ อย่างไรก็ตามขอให้น้องชมพู่ได้รับความยุติธรรมขอบคุณเจ้าของคลิปครับนอกจากนี้นะครับยังมีเบาะแสบางเรื่องนะครับที่ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่เปิดเผยว่าตนมีประเด็นที่สงสัยเพิ่มเติมจากกรณีที่บ้านน้องชมพู่ พูดเรื่องไม่ยอมขึ้นภูเหล็กไฟ ที่ จนถึงวันนี้ก็ไม่เคยขึ้นไม่เคยแม้แต่ไปเชิญดวงวิญญาณส่วนกระเป๋า ที่พ่อน้องชมพู่ให้ตนขึ้นไปก็เพิ่งมาทราบว่ามีลิ้นจี่เน่าแล้วตนก็ ไม่รู้ว่าลิ้นจี่เน่าครอบครัวชมพู่เตรียมกระเป๋าไว้ตั้งแต่วันไหนจนลิ้นจี่เน่านอกจากนี้ยังมีประเด็นที่เรื่องถุงเสื้อผ้าน้องชมพู่ที่เผาไปกับศพซึ่งครอบครัวชมพู่เผาไปซึ่งไม่รู้ว่ามีเสื้อน้องชมพู่ที่หาไม่เจอเผาไปด้วยหรือไม่ซึ่งตนพยายามไม่คิด เรื่องประเด็นนี้ เป็นเพราะคนในครอบครัวตนขอยืนยันว่ายังน้อยใจตนทำให้ทุกอย่างไม่เคยได้แม้คำขอบคุณ แต่ตอนนี้ไม่ต้องการแล้วตนไม่ขอแก้ตัว คนย่อมสงสัยได้แต่ขอให้มีหลักฐาน ส่วนเรื่องแม่น้องชมพู่อ้างว่ากลัวประเด็นเป็นชู้ ตนก็คิดว่าแม่น้องชมพู่รู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ชู้ ทำไมต้องกลัว ทำไมต้องกังวล หากแม่น้องชมพู่คิดแบบนี้ แสดงว่าแคร์คนในโลกโซเชียลมีเดียมากกว่าหรือไม่ ตนให้กำลังใจครอบครัวน้องชมพู่เสมอ ตนอาจไม่ได้เดินไปบอก แต่ตนนั้นให้กำลังใจผ่านการกระทำ ให้การช่วยเหลือ อย่างตนไปรายการทีวีได้เงินมา 3,000 บาท ก็มอบให้ครอบครัวน้องชมพู่ทั้งหมด ทั้งๆที่ตนไม่มีเงิน ตนก็ งงว่าคิดแบบนั้นกับตนได้อย่างไร วันนี้หากย้อนกลับไปได้ ตนรู้ว่า บั้นปลายจะถูกสงสัยจากแม่น้องชมพู่ ตนจะไม่ช่วยเหลือ จะนอนอยู่บ้านเฉยๆ ส่วนเรื่องบวช หากจบเรื่อง ตนจะบวชเหมือนเดิม เพราะตนทำเพื่อน้องชมพู่ ไม่ได้ทำเพื่อพ่อแม่น้องชมพู่ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ถอยมาอยู่ข้างตำรวจเถอะ สาวกลั่นจากใจ FC เคยเป็นแฟนคลับลุงพล ตั้งแต่ยังไม่ดังก่อนตัดสินใจถอยห่าง กรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้พานายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ พร้อมด้วยนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน เข้ายื่นหนังสือกับนายศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารอันเป็นเท็จให้ศาลหลงเชื่อเพื่อออกหมายจับลุงพล ล่าสุดนะครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าน้อยคนที่จะกล้าเอาภาพแบบนี้ออกมา หลังจากถอนจากมัน เจ๊ผู้ไม่เคยโอนให้แต่หลายคนที่เจ๊ บอกก็ไปหลงโอนและงมงายเรามีความดีในใจแบบบริสุทธิ์สิ่งที่ไม่ดีไม่สามารถดึงเราไปร่วมได้แยกแยะพฤติกรรมคนได้ ต้องการไปดูเพราะความสงสาร แต่ไปถึง เขาเริ่มมีคนส่งของให้มากมายจนล้นบ้านมันเกินพอแล้ว ในตอนนั้นจากวันนั้นเป็นต้นมา ตามดูอยู่1 สัปดาห์ เจ๊เลยถอยเถอะ เพื่อนๆหันมาอยู่ข้างตำรวจต่อให้คนนี้ไม่ใช่คนทำน้อง แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่คนที่พวกคุณติดตาม คิดเอาเองเขาบอกกับเจ๊ว่า ชื่อเขาคือผู้ชนะ และจะชนะทุกสิ่งคอยดูเขาจะชนะใครวันนั้นเจ๊ไม่รู้จักแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ไม่คิดว่าจะมีภาพตัวเองอยู่ทุกช่องทีวีอายแต่จะโพสต์เตือนสติทุกคนเขารวยแล้วเขา จะไม่รู้จักพวกคุณหรอกและไม่อยากรู้จักเสียด้วยซ้ำ ช้อยส์เขาเยอะความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่กรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนำตัวของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เข้าพบกับนายศิระเจนจาคะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่รัฐสภาเพื่อยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมอ้างว่าพนักงานสอบสวนเขียนสำนวนเท็จเพื่อยื่นต่อศาลในการใช้ออกหมายจับนั้น ล่าสุดพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือฉายาว่ามือปราบหูดำเปิดเผยกับทีมข่าวว่าเรื่องดังกล่าวไม่เหมาะสมอย่างยิ่งตนอยากจะให้ทุกคนไตร่ตรองสิทธิและหน้าที่ของตัวเองให้ดีโดยนายศิระมีอำนาจหน้าที่ในการรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนจริงส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีหน้าที่ของตัวเองการยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมของนายชัยพลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่โดยมิชอบทำไมทนายความไม่แนะนำให้นายชัยพลแจ้งความแทนเช่นมาตรา 157 หรือจะแจ้งกองปราบหรือหากไม่มั่นใจในเจ้าที่ตำรวจก็สามารถฟ้องศาลโดยตรงได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าการเดินทางมาพบกับคณะกรรมาธิการของนายชัยพลเป็นสิทธิของประชาชนแต่แบบนี้ต่อไปจะเป็นแบบอย่างให้ผู้ต้องหารายอื่นหรือไม่ต่อไปคนร้ายถูกจับพ่อค้ายาเสพติดก็จะเดินทางมาที่รัฐสภาเพื่อยื่นหนังสือต่อกรรมาธิการยกตัวอย่างคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสที่กรรมาธิการเข้ามามีส่วนร่วมกระทั่งมีการสอบพยานใหม่มีการกลับคำให้การและข้อมูลอื่นๆดังนั้นนายศิระต้องคิดให้มากว่าการยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นหมิ่นเหม่หรือแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมหรือไม่เพราะต้องเรียกตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยอย่างไรก็ต้องเปิดเผยข้อมูลพยานหลักฐานในเนื้อหาสำนวนคดีซึ่งตนเตือนไว้ว่าหากมีการเปิดเผยสำนวนถือเป็นการผิดกฎหมายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติน่าจะไม่อยู่เฉยและฟ้องกลับส่วนที่มีการร้องขอให้เรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นเข้ามาพูดคุยกับกรรมาธิการตนคิดว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะไม่เดินทางมาเพราะทำหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วหากคิดว่าไม่ถูกต้องก็ต้องไปฟ้องเอาพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยยังกล่าวด้วยว่าตลอดระยะเวลาการทำงานตนไม่เคยพบเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมา เห็นชัดเจนว่ามีกระแส เข้ามาเกี่ยวข้องทำไมต้องมายื่นด้วยตัวเองทำไมไม่ฝากทนายไปยื่นและทำไมประธานคณะกรรมาธิการต้องมารับด้วยตัวเองอีกทั้งการประกาศว่าคณะกรรมาธิการจะเดินทางไปหาแม่น้องชมพู่ตนอยากถามว่าไปทำไม ไปเพื่ออะไรมีประโยชน์อะไรเพราะการไปพบแม่น้องชมพู่คงหนีไม่พ้นคำถามคุณแม่เป็นอย่างไรซึ่งแม่น้องชมพู่ออกข่าวทุกวันสุดท้ายก็หนีไม่พ้นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมนอกจากนี้คดีน้องชมพู่ยังได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วหากกระบวนการดำเนินไปแล้วแต่แม่ของน้องชมพู่ไม่ได้รับความเป็นธรรมคณะกรรมาธิการค่อยเดินทางไปพบก็ได้พวกที่เข้ามาเกาะนั่นน่ะไม่ถูกต้อง แต่หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงๆค่อยว่ากันไปพวกที่มายุ่งเกี่ยวเพราะกระแสพวกคุณไม่มีคุณธรรมไม่มีจิตสำนึกว่า พ่อแม่เขาเสียใจขนาดไหนสังคมบิดเบี้ยวไปหมดตนยังเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายแต่ขณะนี้สังคมกำลังบิดเบี้ยวเพราะทุกคนทุกฝ่ายเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระแสมากเกินไปซึ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดถึงกรณีนี้ว่าไม่เหมาะสม ตนเห็นว่านายกรัฐมนตรีทำถูกแล้วเพราะเหตุการณ์นี้ไม่สมควรเกิดขึ้น